งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
นายยอดชาย ลำพุทธา ครูโรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง เกิดวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด สมรสกับนางอนัญญา ลำพุทธา มีบุตรสองคน ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สามหนึ่งหก หมู่ สอง ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนยโสธรพิทยาคม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา การปฏิบัติหน้าที่ราชการ รับราชการตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านสองคอน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสองคอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำรงตำแหน่งครูวิทย์โรงเรียนบ้านคำน้ำสร้าง จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี
ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้